สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระไม่รู้ที่พระเหมามานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 127 นะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็ คัดพระจากที่ไปเหมามาเมื่อวานนะครับ เอามา ลงให้ชมกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหากล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ แป๊บหนึ่งนะ องค์แรกนะครับ เอาเลยนะครับ องค์แรกเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ จะเห็นมวลสารนะครับ เต็มองค์นะครับ มวลสารจะเยอะนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับ ตรงนี้ครับมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดขาวนะครับ ซุ้มจะโตๆหน่อยนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับ สวยนะครับ ดูฐานกันนะครับ มือฐานนี่ชัดเลยนะครับ ฐานล่างชัดมากนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลัง มีเม็ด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 มวลสารแล้วก็รอยแตกลายงานะครับ ชมกันเต็มๆนะครับ เต็มเต็มเต็มองค์นะครับนี่ครับ ดูด้านหน้ากันนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ สวยนะครับ สวยองค์นี้สวยนะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นานๆจะเห็นทีนะครับ พิมพ์คะแนนก็คือ เขาไว้ สร้างเพื่อนับจำนวนของพระนะครับ ว่าได้กี่องค์แล้วอย่างเงี้ยนะครับ สวยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ลงเหมือนลงรักปิดทองมานะครับ เก่าเลยนะครับ เก่าเลยนะครับ ลงรักปิดทองครับ มีข้าวน้ำมันตังยิ้วออกเหลืองๆนะครับ สวยนะครับ สวย ครับ ไม่ใหญ่นะครับ พิมพ์คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญ10ให้ดูนะครับ นี่ครับ องค์เล็กนิดเดียวนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ชุดนี้เป็นพระชุดที่ผมกลับมาจากเมื่อวานจากไปเหมาพระมาผมก็เอามาเตรียมไว้แล้ว รู้สึกว่ามันเหนื่อยๆล้าๆก็เลย น่าจะเป็นที่อากาศครับ อากาศมันร้อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นชินราชนะครับ ชินราช เนื้อเมฆพัดนะครับ หลังยันนะครับ เมฆพัดนะครับ หนุนดวงนะครับ ลงกล้องกันนะครับ ครับ เนื้อจะขรุขระขรุขระนะครับ ยันนะครับ ยันนะครับ ด้านหลังมียันชัดเจนนะครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่ครับ พอสวยนะครับ ไม่สวยมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เคยเจอก็จะพิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มียันนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์นะครับ จะมีอุดผงนะครับ ด้านล่างนะครับนี่ครับ ผงเก่านะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องกันนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ เนื้อนะครับ ขึ้นเขียวเลยนะครับ สนิมเขียวนะครับ นี่ครับ เนื้อหลังอย่างโหดนะครับ มีรอยตะไบแต่งนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ อุดผงเก่านะครับ อุดผงเก่า ครับเนื้อนะครับ เนื้อ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ มีรอยประกบนะครับ ตรงนี้ครับ ประกบแต่งพิมพ์นะครับ นี่ครับ ตรงศีรษะท่านนะครับ ครับ มีรอยนิดๆนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็น เหรียญหล่อนะครับ ไม่ทราบเกจินะครับ องค์นี้เหรียญหล่อไม่ทราบเกจิ เนื้อจะออกคล้ายๆเหรียญ พายเงินนิดๆนะครับ สีจะออกคล้ายๆบอลๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขียนว่าอุปชานะครับ แต่ตรงนี้อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อเก่าดีนะครับคุกขะคุกขะนะครับ ไหนดูหน้าท่านนะครับ สภาพใช้มานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อผงคุกลัก องค์เล็กนะครับ องค์เล็ก พิมพ์เหมือนหลวงปู่จีนนะครับ พิมพ์เหมือนหลวงปู่จีน หลวงปู่จีน วัดท่าลาดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ มีลักติดอยู่นะครับ เป็นผงคลุกลักนะครับ ก็จะเป็นเอาเนื้อผงมาผสมลักนะครับ เพื่อให้ยึดกันเกาะเป็นตัวแล้วก็ เอาไปจุ่มลักอีกทีแล้วก็ประมาณนี้ครับ คลุกลักแล้วมากดลงบนพิมพ์แล้วก็ไปจุ่มลักเพื่อรักษาพระ องค์นี้เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นผงคลุกลักแล้วก็มากดเลยนะครับ ลงกล้องกันนะครับ พิมพ์นี้เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ผมเคยเปิดเจอนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับ คล้ายๆหลวงปู่ศุขกับอาจารย์เปิงนะครับ ทรงแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้จะเหมือนหลวงปู่ศุขกับอาจารย์เปิงนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ ไม่รู้จานเป็นตัวอะไรนะครับนี่ครับ พระจะแอนแอนนิดนึงนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ องค์เล็กๆนะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ปิดตาเนื้อโลหะ มีคีบข้างนะครับนี่ครับ คาดว่าเป็นทางสายใต้นะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์อะไรนะครับ มีรอยตะไบแต่งก้นนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ มีรอยประกบข้างนะครับ มียันหลังนะครับ ตะไบครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนหางแมงป่องนะครับ หลวงปู่ภูท่าล่อนะครับ แต่ว่าสึกไปแล้วนะครับ ก็คือมีการแขวนตรงห่วงตรงนี้ พอห่วงขาดไปก็ไปเจาะรูตรงนี้เพื่อแขวนอีกก็ขาดอีกนะครับ เพราะว่าท่านเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วก็แล้วก็จะขาดง่ายนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับยังเหลือร่องรอยให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ แขวนจนบางหมดเลยนะครับ แขวนจนบางเลยนะครับ สวยสวยๆนี่ก็แพงนะครับ บางมากนะครับ องค์นี้เอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ สนใจสามารถแอดไลน์ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ